ในวันที่ฝนกำลังจะตก แม่อูก็นอนหลับ เด็กๆก็นั่งเบื่อไม่รู้จะทำอะไร สวัสดีครับออมเล็ต
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแม่อูก็หลับอยู่ ไม่รู้จะทำอะไรออกไปเล่นก็ไม่ได้ ขนมก็ไม่มีกิน ดูดิ หน้าตาแสนจะเบื่อกันนะ เฮ้ย เพื่อนออกมาไหมเพื่อนออกมาเล่นไหมวันเนี้ย เอา เอางี้ไหมล่ะ อยากกินไอติมไหม มันมีไอติมของน้องเฌอเบ็ทอะที่แม่อูเขาเอาเอาไว้ถ่ายคลิปช่องเฌอเบ็ทฟันนี่อะ เราไปขโมยไหม แล้วเดี๋ยวพ่อเอ็มถ้าแม่อูจับได้เดี๋ยวพ่อเอ็มเอาตังค์คืนแม่อูเองเดี๋ยวพ่อเอ็มไปซื้อให้แม่อูใหม่อะ โอเคไหม แม่อูหลับอยู่นะเขาไม่รู้นะถ้าเขารู้เขาคงไม่ให้อะเพราะเขาเอาไว้ถ่ายคลิป นั้นเดี๋ยวเราย่องไปเบาๆนะในขนาดที่แม่อูหลับพ่อเอ็มก็เลยคิดว่า เราจะไปขโมยไอติมของแม่อูมา เบาๆเบาๆเบาๆไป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  ย่อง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  ย่องเบาๆย่องเบาๆไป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  เบาไหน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 ขอดูหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงเฮ้ยหยิบถุงไอติมมาเอามา เอามามามาโอ้ยของกินแม่อูเอาไว้ถ่ายคลิปเพียบเลย โอ้ยไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย มาเลยมาเลยเด็กๆมาเลย แม่อูไม่รู้ตัวหรอก ไปไปกินนอกบ้านไปกินนอกบ้านไป ขอยืมก่อนนะแม่อูนะไม่ว่ากันนะโอ้โหเมื่อมันมืดเลยอะนั่งกินตรงนี้ดีกว่านั่งกินตรงนี้นั่งกินตรงนี้แหละนั่งกินหน้าบ้านแหละเดี๋ยวแม่อูออกมาเห็นนะ อุ้ยไอติมอะไรอ่ะโห โหไอติมอันนี้อันละอันละกี่บาทอ่ะ
อันละสามสิบห้าบาทค่ะ
สามสิบห้าบาทเหรอแล้วอันนี้กี่บาทอ่ะ
สิบบาท
โอ้ยทำไมของน้องถูกจังเลยอ่ะ
แต่น้องชอบกินอันนี้
โอ้ดูดิเพื่อนๆฝนมันจะตกแล้วเนี่ยดูดิ มืดครึ้มมาเลยอ่ะ ดูดิแต่ไม่เป็นไรเราได้ไอติมมาแก้เบื่อละอร่อยไหมนะ เฮ้ย
ไม่ไม่กินเหรอ
พ่อเอ็มไม่กินหรอกเห็นเด็กๆ พ่อเอ็มไม่ชอบรับของโจร รู้จักคำว่ารับของโจรไหมรับของโจรคือกินของที่ขโมยมาเนี่ยมันไม่ดีนะรู้ไหม แต่เนี่ยใครเป็นคนบอกให้ขโมยอะ ฮะอ้าวชี้ใครเป็นคนบอกให้ขโมย
น้าเอ็ม
พ่อเอ็มบอกเหรอ เฮ้ยอร่อยกันเลยนะอย่าให้หกนะรู้ไหม นี่แบ่งน้องกินบ้างไหมอุ้ยฝนตกแล้วพ่อเอ็มโดนฝนแล้วเนี่ย นี่อร่อยกันเลยเนี่ยแม่โอ้เขายังไม่รู้ตัวนะเนี่ยโอ้ยเสียงฟ้าร้อง โอ้ยมีเสียงฟ้าร้องด้วย
หัวก็เลย
ฝนตกแล้วครับ นี่เห็นไหมฝนตกแล้วเห็นไหม เออไม่มีเพื่อนเล่นกินไอติมอร่อยจังเลยนะ น้องเฌอเบ็ทน้องเฌอเบ็ทอมให้ดูดิอมให้ดูดิอมเยลลี่ให้ดูดิโอ้โห
จะไปลองทำอย่างนี้
แล้วออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็ได้กินไอติมหน้าบ้านอย่างฟินเลยอ่ะ
ฝนตกแล้ว
ดูดิ ฝนตกแล้วอ่ะดูดิอดออกไปข้างนอกเลยก็เลยต้องกินไอติมอยู่หน้าบ้านนะที่สำคัญไอติมก็ไปขโมยแม่อุมาด้วยโอ้เด็กๆกินไอติมกันอร่อยเลยอ่ะเฮ้ยไอติมที่ขโมยแม่อุตอนหลับมาเนี่ยอร่อยอะไรอย่างนี้เนี่ยดูดิ
แต่นี่เป็นคนขโมยแล้วเนี่ย
พ่อเอ็มเป็นคนบอกให้ขโมยใช่เหรอพ่อเอ็มไม่ได้บอกหรอกโอ้ยอร่อยไหม เออเออกินไอติมกันอร่อยเลยเนี่ย เฮ้ย เออ
อืมอย่ามายุ่งกินไอติมอยู่อย่ายุ
กินไอติมกัน
เอาไอติมใครมากินอ่ะ ใช่ของแม่อูหรือเปล่า
เอา
แม่ตู้เย็นหรือเปล่ายังจะไว้ถ่ายคลิป
แม่อู เออก็น้องถ่ายคลิปช่องน้องเฌอเบ็ทใช่ไหม
เอามากินได้ไง ใช่พ่อเอ็มบอกไม่บอกลูกอ่ะ
ถ่ายคลิปช่องน้องเฌอเบ็ทแต่น้องเฌอเบ็ทเขาก็อยากกินไง
ไม่พ่อเอ็มเป็นคนทำ
ไม่เกี่ยว
เราไปดูกัน
ฮะ
ซื้อมาคืนด้วยนะพ่อเอ็ม
โอ้ยกี่บาทเนี่ยอันนี้เท่าไหร่
อันนี้สามสิบสี่สิบบาทเลยนะ
โอ้แล้วอันนั้นน่ะ
น่าจะสิบบาทอ่ะ
เอาทำไมน้องถูกจัง นั้นเดี๋ยวพ่อเอ็มเดี๋ยวพ่อเอ็มให้ร้อยหนึ่งเลย
ไม่เอาไม่
ให้ร้อยหนึ่งเลยเขาจะเอาไอติมคืนใช่ไหม
ไม่เอา เอาไอติมคืนมาเอาเดี๋ยวนี้ตอนนี้
โอ้โหฝนตกอย่างนี้พ่อเอ็มต้องไปตอนนี้ใช่ไหม
ไป ไปซื้อตอนนี้เลยไปทั้งสามคนพ่อลูกเลยไปเลย
เดี๋ยวลูกไม่สบายเดี๋ยวพ่อเอ็มไปเองก็ได้
ไม่ไม่ไม่
งานเข้าเลย ไม่เอาตังค์จริงเหรอให้ร้อยหนึ่งเลย
ไม่เอา
พ่อเอ็มต้องเดินไปเซเว่นตอนนี้คนเดียว
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปแล้ว
อ้าว
ไปเลยไปซื้อเลยฝนตกๆอย่างเงี้ยแหละไปเลย
อ้าวแต่พ่อเอ็มไม่ได้กินนะสองคนนี้เขากินน่ะ
ก็พ่อเอ็มไม่บอกลูกอ่ะ
โอ้เอาไปเอาไปก็ได้เดี๋ยวโทรศัพท์เปียกไปซื้อเซเว่นก็ได้
Yeah, yeah, yeah.
ไปเลย รีบกลับมาด้วยนะ
พ่อเอ็มกลับมาเร็ว
ทีหลังอย่าเอาของแม่อุมากินอีกนะเข้าใจไหมต้องขออนุญาตก่อน เข้าใจไหมเฌอเบ็ททำไมไม่บอกพี่ออมเล็ตอ่ะมันเป็นของช่องเรานะ ให้เขากินได้ยังไง
พ่อเอ็มพ่อเอ็ม
โทษพ่อเอ็มอีกแล้วแต่พ่อถ้า
พ่อเอ็มบอกโยไปดูได้เลย
แล้วถ้าพ่อเอ็มไม่สบายทำไงอ่ะ ฮะเขาเดินไปซื้อเนี่ยแล้วฝนก็ตกแบบนี้เนี่ยนะเนี่ยฝนตกแบบนี้ดูทำไว้นะต่อให้พ่อเอ็มเป็นคนบอกว่าให้ทำอ่ะแต่เราอ่ะเป็นคนกินอ่ะยังไงเราก็ผิดเข้าใจไหมถ้าโตไปอ่ะทำแบบนี้ไม่ได้นะโดนติดคุกนะเข้าใจไหมลูก เห็นไหมฟ้าร้องแล้วฝนมาแล้วดู
จะไม่ขโมยแล้วมาโอ้โหหาสงสารพ่อเอ็มมันจะหัวลูกสีฟ้าผ่าเงื้อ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 
การขโมยไม่ว่าจะขโมยเองหรือใครสั่งให้ขโมยคนที่ขโมยก็จะได้รับโทษที่หนักเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นการขโมยเป็นสิ่งไม่ดีนี่เป็นแค่ละครสอนใจนะครับอย่าทำตามนะครับ